ทุเรียนหนึ่งคันรถ
ว่า
อ่าถือแปดเจ็ดน่ะ
ถึงแปดเจ็ด
เขาไม่ธรรมดานะบ่าวใต้นี่ดังดังใหญ่เลยตอนนี้
ในเลือกพี่เบลแบบที่แก่ๆเลย <laughs> ช้ำใจทุเรียนอ่อนเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
กรอบนอกนุ่มใน
ทุกท่านนะคะมาตาม
กรอบนอกนุ่มในนะพี่บ่าว
ปู่นะคะ ลึกลับนะคะปู่ธุดงค์ลึกลับ จากบ่าวใต้นะคะคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาแปดเจ็ดเข้าตรงตรง บ่าวใต้แล้วบอกว่า คนดวงดีไปขี้ก็เพาะเห็ด
แมน
คนดวงดีไปขี้ก็เพาะเห็ดสัจจะ ดวงดีอีหลีนะครับแปดเจ็ด
คนดวงดีเก็บเห็ดก็ได้เห็ดแกบอกแบบนี้
เออเหรอ
เออ คนดวงดีเข้าป่าไปเก็บเห็ดก็เจอเห็ดคนดวงบดีเก็บเห็ดก็พอขี้
เออ
อ่า
เออ
ดีดีดี อันเจ้าอันนั้นนั่นก็จะมีทุ่ม
คนละ
มาซื้อทุเรียนเด้อจ้า
มันพ่อนั่น พ่อไอ้นั่นพากันมา เอามาอย่างป่าดีเบิดคำเบาแล้ว
ฮะ
คันในทุเรียนผู้ละหน่วยนี่อุ้ยหลายคนคำเบากันเนาะ
ว่า
อืม
มือเศร้าก็เจ้ามาบ่
มาเบิด
อ๋อ
ว่าขาดแต่เจตังกับมนตการตัว
คนไปอีสานใต้
เออ ไปอีสานใต้เต เจตังกับมนตการกับไป ปันดู
เดี๋ยวต้องขยับไปนี้
ไปไปกำลังสร้างอาหาร
ทรงทรงโตแทนมา
เอาส่งตัวแทนมา
ขยับไป
อ่ะตอนนี้เรามาตามแล้วเด้อได้ยินข่าว
ขยับไป
ได้เลขเด็ดทุเรียนแซ่บ
ว่า ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้แล้วว่าจันจ้ะ
ทุเรียนบ่าวใต้
ใช่ไหมพี่บ่าว
ที่บ่าวนี่
ได้แล้วเหรอ
เลขปลาธุดงค์ได้แล้วได้
ได้แล้ว
ได้มาหางเดียวแต่ว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดปู่จะ ฟันธงให้อีกทีหนึ่ง
ที่ไปที่มาทำไมถึงได้เลขจากพระธุดงค์เพิ่นเพิ่นมาอะไรพี่บ่าว
เพื่อนมาซื้อทุเรียนสองลูก บ่าวก็ถามปู่ว่าบ่าวบ่าวก็ถามว่าอาจารย์ขอเลขเด็ดหน่อย ปู่ก็นั่งนั่งจะบอกแปดศูนย์เจ็ดโยม แล้วก็ซื้อทุเรียนสองลูกเศษฝาทุเรียนให้ปู่ ก่อนจะขึ้นรถ อย่าลืมนะแปดเจ็ดตัดเอาในนั้นว่า
อืม
อืม
ปู่ย้ำแบบนั้นเลยมักแปดเจ็ดเลยทีนี้
ก็เลยเป็นที่มาของคนดวงดียังก่อน
แมน คนดวงดีเข้าป่าไปเก็บเห็ด
ได้เห็ด
ก็เจอก็ได้เห็ดคนดวงไม่ดีเก็บเห็ดก็เจอขี้
อืม
ชอบ ชอบ
บอกคือเราบอกภาษาไทยช่องแดง
แมน
เออ
สำเนียงช่องแดงมาเลยคือนะ
ไปเล่าว่าบุละทุกคนว่าบุละ
ก็คือ
แต่วันนี้ปู่โทรมาหาแล้วเดี๋ยวจะไปหาปู่ที่หนองบัวลำพูวันที่ยี่สิบเจ็ด
อันนี้บ่ทันได้ไปแต่เพิ่นโทรมาบอกเพิ่นบ่จ้ะ
จะ เพิ่นโทรมาบอกว่า ผีนะมากระซิบบอกเนาะ บอกแต่สี่เจ็ดแต่ปู่ว่าจะรอเอาไว้มันคักก่อน
อ๋อ
ถึงจะฟันธงให้แต่นี่สี่เจ็ดไปก่อน
ค่ะ โอ้เพิ่นให้สี่เจ็ด
เป็นเลขอะไรเลขเลขฝันเลขอะไรพี่บอก
เลข ผีมากระซิบบอก
ผีมากระซิบบอกปู่ ปู่ธุดงค์เพิ่นอยู่หนองบัวลำพูบอก
อยู่หนองบัวลำพู
อืม
นี่ขายทุเรียนหมดก็ต้องไปหนองบัวอีกไปหาปู ไปตามแนวทางให้ เอฟ ซี
เพิ่นนัดเมื่อไหร่
วันที่ยี่สิบเจ็ด
วันที่ยี่สิบ
วันนี้ยี่สิบห้า
เจ็ด
ยี่สิบห้าอีกสองวัน
อืม
พอดีเลยขายทุเรียนที่บ้านหมด
เพราะว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เพิ่นสิฟันธงให้แม่นบ่
ควรติฟันธงให้
โค้งสุดท้ายพร้อม
แมน
เลยบ่
คือของปูถ้าพอฟันธงเสร็จก็คือจบเลยไม่มีโค้งสุดท้าย
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาก่อนแล้วนี่คือเป็น
แมน
ผีกระซิบ
สี่เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสี่
สี่เจ็ดเจ็ดสี่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะ
เจ็ดสี่
เลขผีกระซิบปู่ ปู่ธุดงค์
โอ้ลึกลับ
ธุดงค์ลึกลับ
ลึกลับ
ไอ้ที่ลงลึกลับ
นะคะ เอาพี่บ่าวไหนเลือกทุเรียนให้ก่อน กรอบนอกนุ่มใน
พอดีใช่ไหม
สุกพอดีกิน พอดีไม่เละ เลือกบ่เป็นต้องให้พ่อค้าเป็นคนเลือกผู้ใดมือนั้นมาโลละร้อยสามสิบหน่วยน้อยๆตะมุตะมิ มื้อนี้โลจักบาทพี่บ่าว
วันนี้โลละร้อยสี่สิบ
วันนี้ร้อยสี่สิบหน่วยใหญ่เลยบาน
มันหน่วยงามแดง
มื้อนั้นหน่วยน้อยๆ
ทุเรียนพี่บ่าวนี่กินได้ทั้งเปียกบ่นี่
ว่าบ่
<laughs>
กินได้ตั้งแต่นวลมันเปลือกมันกินไม่ได้
อลิชาอย่าไปนะ
เข้ามาลูก
อ้าวสรุปคือเรามาตามตัวเลขปู่ธุดงค์ลึกลับจากพี่บ่าว เมืองใต้
เปียกเบิดแม่ทั้งลมทั้งฝนว่ามันนี่
ใต้ งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แปดศูนย์เจ็ด
แปด ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดแล้วบัดนี้ขึ้นรถเพิ่นเอิ้นใส่แปดเจ็ด
แปดเจ็ด ฟันให้ตัวเดียวคือแปดเจ็ด
เนี่ย
นี่ วันนี้ คนล่อหลาย คนบอกตามหลายเอฟซี
อันเดปูน่ะ
เนี่ยกู
บ่แม่น ปูขึ้นรถ
ไปตากฝนลูกไปตากฝน
เข้ามาลูก
พี่บ่าวโกนหนวดดิวันนี้น่ะ
มันจะตกแล้ว
มันรถติดตกแล้วมันติด
นะครับวันนี้ อ้าว สี่เจ็ดเจ็ดสี่เนาะ
สี่สิบสามตัวไม่มี
สี่เจ็ด เจ็ด สามตัวบ่มี วันที่ยี่สิบเจ็ดน่ะเราถึงสีฟันให้
อ๋อ
แต่ว่าสิไปหาเราก่อน ไป คิดออกก่อน
ต้องไปไปเอาถึงที่เนาะ
อืม
อย่าออกไปนะลูก
แม่ มันติดฝนเสียงเลย
อืมมาเด้อพี่น้องมีมี เอฟ ซี แบบว่ามาสืบตามตามบ่มามาตามหาร้านพี่เบาเองบ่
บ่
เขาเจ้าแบบว่าได้ตามเพจมามาตาม
อลิชา
YouTube ด้วยนี่เห็นเขาเจ้าว่าอยู่นี่อยู่นี่
บ่
มามาอลิชาหลบ
บ่มีจักเทื่อ
โอ้ คุณน่ะลูกค้ามาอีกแล้ว หลบมา ลูกค้ามาซื้อทุเรียนลูก
ได้บ่พี่
ไหน
ได้ไหม
ได้ไหม ได้ไหม
โอเค
ถูกไหม สองแปดหก
สอง สองแปดหก
ไม่ได้เลยได้สองแปดห้าจ้า
สองแปดห้าจ้า
นี่ค่ะฝนหยุดตกแล้ว
ได้จ้ะ แกะ ลูกไหน
ของเราลูกใหญ่นี่เลย
สี่เก้าแปด
อุ้ยคือเลขสวย
สี่เก้าแปดสี่เก้าแปด
สี่เก้าแปดเด้อ
เอา
เอาเอาใหญ่กว่านี้มีไหม
อีหยังสี่เก้าแปดนะ
นี่ค่ะ
มีจ้ะ
ราคาทุเรียนบอก
ราคาทุเรียน
เอาลูกใหญ่กว่านี้
สี่เก้าแปด
ลูกใหญ่กว่านี้อ่ะดำ
ราคาทุเรียนนะคะส่วนเลขปูทุดง
ลูกนี้ก็เอาแล้วเอาลูกใหญ่
ลึกลับนะ
ลูกนี้ก็เอาใช่ไหม
ได้จ้ะ
เจ็ดเจ็ดสี่
ดำดูอีกลูกนึง มีไหม
คนจะขายทุเรียนเด้อ แล้วเรามาตามให้แล้วตามให้แล้วนะคะ
ได้ไหม
ได้
แกะดูดิ
ได้แล้วด้วยแต่ว่า
แกะได้แม่
แกะแกะไปอันนั้นที่ช่วยดู
กรีดไป
ฟันธง
เออ
กรีดกรีดทั้งสองเลยเลยเปล่ะคะ
ให้
จ้ะ
อันนี้เป็นตัวเลขที่ผีกระซิบบอกปู่
สี่ไอเจ็ดร้อยสี่สิบสี่เจ็ดร้อยสี่สิบ
สี่บาท
โอ้ยนั่นละแม่
เจ็ดสี่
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 อ่า ลงตัวเลย
พอดีเลยลงตัว
เพิ่นให้เกียรติซื่อๆบ่บ่ต้อง
กรีดซื้อ
ด้วยน้อยกินเลยจะได้ลูก
จ้าหน่วยใหญ่กรีดบ่
จ้ะ
หน่วยใหญ่กรีดบ่แม่
เบอร์ใหญ่แกะหรือว่ากรีด
ยังไงก็คิดคิดไว้แต่ว่าบ่ต้องอันนั้นเดี๋ยวจะไปเฮ็ดเองที่บ้านนะ
อืมขีดไปซื่อ
จ้าตั้งหน่วยหน่อยหน่วยใหญ่เห็นบ่
จ้ะ
ๆของเฮาปลาของเฮาเนี่ยแกะเลยแกะบ่เป็นเละแท้ก็จะแกะอยู่
น้อยน้อยใหญ่เนี่ย น้อยโอ้ยแกบ่เป็นแล้ว ไม่ได้มาไทยเนาะ
แม่ แม่เพื่อน
มาเอาเลขเด็ดคุณแม่ค่ะ
เพิ่น เรียกอยู่น้ำเพิ่นนี่
เพิ่นบอกเลขแม่นดินี่
เมื่อกี้นี่เพิ่นให้แปดเจ็ด เนี่ย
บอก
เนี่ยก็เลยตาม
ยันรวย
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 อย่า
อ๋อมันเลขมาหลายละ
รวยอยู่แล้วบ่ต้องซื้อดอกแม่ รวยอยู่แล้วบ่ต้องซื้อดอกแม่กูว่ามีซื้อซะ
สบายเขามีแล้วเขาบอกว่าซื้อละเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
อืม
เนาะ
ถูกแล้วค่ะ
ก็ได้ใส่อยู่
อันนี้เอาไปเลยจ้าใส่ถุงได้
เพิ่นรวยแล้วพุ่นนะ
เจ็ด
เอออันนี้ แกแกเลยมันวะ
แม่เอาแบบใดเอาให้หนูเข้าใจง่ายๆนะ
อันนี้แกไว้เป็นคุกอันนั้นให้แม่ปิแกเออ
จ้าตัวนี้แกใส่โฟมเลย
ผู้เป็นผู้บ่
บอบอเขาไปสิไปแกทั้งรถออกไปได้เฮ็ดไว้แล้วมันวะ
เฮ็ดไปเบิดแล้ว
แต่ตัวนี้แกะใส่โฟมเลย
ไม่กรีด
เออ กีด
ถูกเชื่อกัน
มาเจ็ดร้อยเท่าไหร่
เดี๋ยวเพิ่นเราไปแกะเอง
เจ็ดร้อยสี่สิบ
มา
เจ็ดร้อยสี่สิบ
แกนอยู่ไหน
เอาพี่วาวสรุปให้หน่อยค่ะ
นี่จ้ะ
มามาทางนี้ก่อนเถา
ท้ายคลิปแล้วค่ะ
<laughs> มามาทางนี้เถา
อ่ะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ดพระธุดงค์
ฮะ
เจ็ดสี่สี่เจ็ด
เจ็ด
อยู่
หางเดียว
เจ็ดสี่สี่เจ็ดพระธุดงค์หางเดียว
แมน
ลึกลับนะคะเจ็ดสี่สี่เจ็ด
ครับพระธุดงค์ลึกลับ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดรอฟันธงอีกที
อืม หางเดียวตัวเดียวโคโลเลย
ครับผม
อืม
เจ็ดสี่สี่เจ็ดเท่านี้บ่
ครับผม
อ่าแม่นแม่นเลยพี่น้อง
รอที่เจ็ดอีกเจ็ดนะ